พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักและเคารพ ในสุภวรดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 นี้ กับผมและสมาชิกวุฒิสภา ขอส่งความสุขและความปรารถนาดี มายังพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน กับผมและสมาชิกวุฒิสภา จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ซื่อสัตย์สุจริต ยึดถือความถูกต้องเป็นธรรมและเป็นกลาง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องเผชิญเหตุอุทกภัยในหลายพื้นที่ ทั้งในเขตภาคเหนือตอนบน และเขตภาคใต้ฝั่งตะวันออก ส่งผลกระทบทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส ทางสมาชิกวุฒิสภา ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ส่งกำลังใจไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และติดตามสถานการณ์ด้วยความห่วงใย อีกทั้งได้รวบรวม เงินบริจาคและสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีพ ลงพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แก่พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย และให้กำลังใจมาโดยตลอด และในสุภวรถีอันเป็นมงคลนี้ กับผมและสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน ขออานุภาพแห่งพระคุณรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ประสบแต่สิ่งที่ดีงาม มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง อุดมด้วยจตุรพิธพรชัย สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ